สำนักงานกศน.ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนากศน.ตำบล ออกเป็น ห้า ด้านอย่างมีศักยภาพ และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏสังกัดกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการคัดเลือกเป็นกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และได้นำรูปแบบการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอด กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ เดิมชื่อศูนย์การเรียนรู้ชุมชนปากคลองบางปรากฏ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้อาคารที่ทำการชุมชนอมราหมู่หนึ่ง ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นที่ทำการจนปัจจุบัน มีบุคลากรเพื่อบริหารจัดการคือ นางสาวนันทพัฒน์ศรีวิเชียร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ นายอภิภูขหินทพงศ์ ครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพระสมุทรเจดีย์ นางอภิชาบุญสด ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน นางสาวจุฑามาศเชิดชิด ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และนางสาวยุพารัตน์ป้องโกเซ เป็นหัวหน้ากศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ มีคณะกรรมการกศน.ตำบลเห็นชอบแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลประจำปี โดยได้ดำเนินการตามแผนในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานทั้ง ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ มีแผนงาน โครงงานที่สอดคล้องตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จากการสำรวจความต้องการและเข้าร่วมเวทีประชาคมในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่วิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การให้คำปรึกษา และช่วยเหลือผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ บันทึกหลังการสอน และการทำวิจัยในชั้นเรียนจากปัญหาที่พบ มีการติดตามผู้เรียน และรายงานผลการจัดกิจกรรมให้กับผู้บริหาร และหน่วยงานต้นสังกัดทางไลน์ แฟนเพจ ระบบข้อมูลสารสนเทศ ดี เอ็ม ไอ เอส และรูปแบบเอกสาร ครูกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตามแผนงานโครงการ และงานที่รับมอบหมาย มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ศึกษาค้นคว้าข้อมูลนวัตกรรม เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ จัดหาสื่อที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาและประชาชน นางฤชามน พุทธาโชติวัฒน์ เป็นวิทยากร งานประดิษฐ์จากเศษผ้าไหม ชุมชนนาคราชหมู่สาม ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ให้กับประชาชนในตำบลปากคลองบางปรากฏ นางสาวสายสุรีโอเจริญ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ตำบลปากคลองบางปรากฏ เป็นอาสาสมัครรักการอ่าน และเป็นภูมิปัญญาในการให้ความรู้ของกลุ่มอาชีพการสานตะกร้าเชือกฟาง
ด้านที่
สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สถานที่กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ มีความเหมาะสมในการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน และมีสื่อประเภทต่างๆของกศน.ตำบล กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความสะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักห้าส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย เป็นที่สะดุดตาของผู้มาใช้บริการ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน มีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง มีจุดเช็คอินที่น่าสนใจและเอื้อต่อการให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชน มีมุมการเรียนรู้ สี่ศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการ และมีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันดังนี้ ข้อมูลด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ข้อมูลบุคลากร กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ข้อมูลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ข้อมูลสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ คิว อาร์ Code การแสดงเอกลักษณ์คิดเป็น
มี
และอัตลักษณ์จิตอาสาพึ่งพาตนเองของกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ตามบริบทของพื้นที่อย่างชัดเจน และเป็นแนวทางสู่การนำไปปฏิบัติของนักศึกษาอย่างชัดเจน ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ มีจำนวนผู้รับบริการเพิ่มขึ้น ในการใช้บริการด้านสถานที่ บริการบ้านหนังสือชุมชน การให้บริการอินเทอร์เน็ต และการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ จากหน่วยงานเดียวกันและหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เช่น โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดิยานนท์ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ โรงเรียนวัดแค โรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ เทศบาลตำบลพระสมุทรเจดีย์ กลุ่มอสม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชนเป็นต้น ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลปากคลองบางปะกด ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการทุกกิจกรรมตามแผนงานโครงการ ตามคำรับรองในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส และแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด จัดกิจกรรมสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการ และรองรับความเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ เช่น การเรียนรู้ระบบออนไลน์ Google Classroom Google Site Google Form เป็นต้น ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลปากคลองบางปะกด มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้กลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีทักษะการเรียนรู้ สามารถคิดแก้ปัญหา และวางแผนการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี กลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น กลุ่มนาคนครสร้างอาชีพ ชุมชนนาคราช ตำบลปากคลองบางปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ที่เป็น Best Practice ผลงานที่โดดเด่นที่กศน.ตำบลปากคลองบางปะกดได้เข้าไปจัด และส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จนประสบความสำเร็จ ออกรายการโทรทัศน์ เยือนทั่วถิ่น กินทั่วไทย ทางช่อง ห้า เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ภาคีเครือข่าย
ด้านที่สี่
ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ครูกศน.ตำบลปากคลองบางปะกด มีการประสานงานและเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนร่วมกับเครือข่ายและคณะกรรมการกศน.ตำบล โดยมีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีอาสาสมัครกศน.และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่ร่วมส่งเสริมการสนับสนุนการเรียนรู้ในพื้นที่อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพประกอบด้วย หนึ่ง อาสาสมัครรักการอ่านจำนวน สี่ คน สอง อาสาสมัครกศน.ตำบลจำนวน สี่ คน สาม คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลปากคลองบางปรากฏจำนวน สิบห้า คน สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏจำนวน สอง คน ห้า คณะกรรมการกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏจำนวน สิบเอ็ด คน หก คณะกรรมการองค์กรนักศึกษาจำนวน เก้า คน มีการวางแผนการจัดกิจกรรม การนิเทศติดตาม และการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนา และปรับปรุงให้เอื้อต่อกลุ่มเป้าหมาย และเป็นประโยชน์ต่อกัน เช่นการจัดส่งเสริมและศึกษาเรียนรู้ แลกเปลี่ยนกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้อาสาสมัครกศน.ครูกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ เข้าร่วมเป็นวิทยากร หรือคณะกรรมการตัดสินผลงานของเครือข่ายเป็นต้น กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ได้รับการนิเทศติดตามงานจากคณะกรรมการนิเทศภายใน คือผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ การนิเทศจากภาคีเครือข่าย เช่นคณะกรรมการกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นต้น จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ มีภาคีเครือข่ายได้รับเกียรติบัตรจากการร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ จากกศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง เกียรติบัตรการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่สี่ ตำบลปากคลองบางปรากฏ นางสาวสุจิตรายิ้มเอี่ยม อาสาสมัคร บ้านหนังสือชุมชน สอง เกียรติบัตรภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมการจัดการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ นายปนพตินมณีพร ผู้ใหญ่บ้านวัดแค หมู่สอง ตำบลปากคลองบางปรากฏ นายไตรคำสำโรง ประธานชุมชนอมรา หมู่หนึ่ง ตำบลปากคลองบางปรากฏ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบโครงงาน สู่การนำไปใช้ได้จริง โดยสำรวจจากวัสดุในท้องถิ่นและข้อมูลพื้นฐาน บริบทอาชีพของตำบลปากคลองบางปรากฏ โดยการออกแบบแผนการเรียน และจัดทำปฏิทินการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้มีความสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อชุมชน จึงได้จัดทำนวัตกรรมเรื่องสิ่งประดิษฐ์กังหันลม กศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน และทดลองจากการวิเคราะห์ การคิดค้น และประยุกต์หลักการทำงาน อีกทั้งยังได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น นักศึกษาสามารถสร้างชิ้นงาน มีการนำไปทดลอง นำไปใช้ปฏิบัติได้จริง เกิดประโยชน์ต่อผู้สนใจ เกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ต่อยอดสร้างอาชีพให้กับผู้เรียนได้ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี เป็นทางเลือกวิธีการหนึ่งที่สอดคล้องกับบริบทของตำบล มีการรายงานผลทางจดหมายข่าวและเฟซบุ๊กกศน.ตำบลปากคลองบางปรากฏ รายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนของสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงานประจำปีของสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลการดำเนินงานให้กับผู้เกี่ยวข้อง และผู้ที่จะนำผลการดำเนินงานไปใช้ประโยชน์ และจากการประเมินทำให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น